นิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำ วันหนึ่ง ในฤดูร้อนที่มีอากาศร้อนจัด กาตัวหนึ่งเกาะกิ่งไม้อยู่ แต่รู้สึกอยากจะหาน้ำดื่ม ด้วยความหิวกระหายเพราะอากาศที่ร้อนจัดนั่นเอง เจ้ากาหาน้ำดื่มไปด้วยความเหนื่อยหอบ จนกระทั่งมีเหยือกน้ำขนาดใหญ่ใบหนึ่ง ตั้งอยู่ข้างหน้า ในเหยือกน้ำมีน้ำขังอยู่ เจ้ากาดีใจมาก ในที่สุดเราก็จะได้ดื่มน้ำ เอ๊ะ แต่ว่าน้ำในเหยือกนั้นน้อยเกินไป ทำให้มันไม่สามารถใช้ปากจุ่มลงไปดื่มน้ำได้ มันจึงพยายามคิดอยู่นาน ว่าจะทำอย่างไรดีถึงจะได้กินน้ำ คิดสิคิด เจ้ากาคิดอยู่นาน มันก็เหลือบไปเห็นก้อนหินตามพื้น ในที่สุด มันคิดที่จะใช้ก้อนหินค่อยๆใส่ลงไปในเหยือกน้ำทีละก้อน เพื่อให้ได้ระดับน้ำสูงขึ้นมา เจ้ากาไม่รอช้า มันเริ่มใช้ปากคาบก้อนหินเล็กๆใส่ลงไป ในเหยือกน้ำทีละก้อน ยิ่งใส่ก้อนหินเยอะเท่าไหร่ น้ำในเหยือกก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนในที่สุด น้ำก็เพิ่มสูงขึ้นมาถึงปากคอเหยือก เจ้ากาก็สามารถใช้จะงอยปากกินน้ำได้อย่างสบายใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหายิ่งพบเจอแต่ความสำเร็จ